สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นนี้ขอเสนอ ตำนานหงส์แนะป็อกบารีบย้ายออกจากทางแมนยูไปอยู่กับทางมาดริดซะ โดยงานที่ทางสตีฟแม็กมันบานนะฮะตำนานปีกจอมเลื้อยของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลออกโรงเชียร์ให้ปอลป๊อกบาซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสตัดสินใจย้ายออกจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเมื่อดูจากสถานการณ์ปัจจุบันเรอัลมาดริดสามารถดึงตัวปอลป๊อกบาคนนี้ไปเสริมได้แบบง่ายๆเลยนะ ด้วยความที่กันสัญญาล่วงหน้าได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าตัวสักปอนด์เดียวทำให้ดีลนี้ไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย เมื่อหันกลับไปมองแผนมิดฟิลด์ตัวหลักของมาดริดก็ยิ่งพบว่าพวกเขาต้องมีปอลป๊อกบาจริงๆนั่นแหละครับเพราะลูก้าโมดริชอายุก็ปาไปสามสิบหกปีแล้วโทนี่โครสสามสิบเอ็ดปีแล้วส่วนกามิเซมิโลกำลังจะอายุครบสามสิบปีเต็มในอีกประมาณสามเดือนข้างหน้านี้แต่คำถามก็คือป็อกบายังเก่งอยู่จริงหรือไม่เมื่อดูจากคุณภาพในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังมาสุดนี้ซึ่งไม่น่าจะพอใจสักเท่าไหร่นักสำหรับทางแมนยูแต่ผมก็เชื่อมาว่าเด็กคนนี้มีฝีเท้าที่สูงส่งเหมือนเดิมนั่นแหละครับ เวลาที่เรานึกถึงฟอร์มดีที่สุดของทางป็อกบาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาพจำจากสมัยที่เขาเล่นกับทางจูเวนตุสเมื่อหลายปีก่อนรวมถึงเวลารับบทบาทเป็นจอมทัพของทีมชาติฝรั่งเศสแต่แค่นั้นก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าหากได้รับบทบาทที่เหมาะสมในทีมจะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับเขานะ บางทีแมนยูอาจจะยังขาดองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้ป็อกบาคนนี้เห็นฟอร์มไม่ได้สุดนะฮะแต่หากเขาย้ายไปเล่นกับทางมาดริดสถานการณ์ต้องเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมืออย่างแน่นอนในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ก็ทางแม็กมันมานบอกว่าป็อกบานั้นรีบย้ายไปซะไปเลยโดยด่วนเร็วที่สุดด่วนจีไปเลย แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ถ้าไม่ใช่ร็อดเจอร์สี่กุนซือทีมชาติที่แมนยูสมควรจะแต่งตั้งในครั้งนี้ โดยทางนฤอมโอเรนชานะผมผู้จัดการทีมแมนยูถูกมองว่ากำลังจะซื้อเวลาต่อลมหายใจของตนเองหลังคุมทีมสร้างผลงานได้อย่างเลวร้าย โดยเฉพาะในสองเกมของทีมคู่แค้นสำคัญที่พวกเขาพ่ายคารังให้กับทางทั้งลิเวอร์พูล ห้าต่อศูนย์ และก็แมนซิตี้ สองต่อศูนย์ ส่งผลให้สาวกปีศาจแดงรุมสวดนฤอมยับเยินและยืนยันเป็นเสียงเดียวกันมาว่ากุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้สมควรโดนไล่ออกแล้ว หมายในทีนี้ทางบอร์ดของทางถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรมากมายแต่สื่อเมืองผู้ดีก็พากันมั่นใจมาว่าอีกไม่นานโซชาจะต้องตกเก้าอี้ตายอย่างแน่นอนต่อชื่อกุนซือคนใหม่อย่างทางแมนยูล่าสุดกลายมาเป็นแบรนดอน ร็อดเจอร์ที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนาหูเป็นอย่างมากที่สุดแล้วหลังจากตัวเลือกรายอื่นๆนั้นทั้งเอริกเทนฮากมาริซิโอ โปเชตติโนและก็รับหลังนิกไม่มีวี่แววว่าจะลงเอยกับผีแดงได้เลย อย่างไรก็ดีหากจะลองหันไปมองกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสล้วนๆนะฮะซึ่งเคยผ่านงานคุมทีมระดับสโมสรมาก่อนก็มีอยู่สี่ชื่อนะที่ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวมองว่าแมนยูนั้นสมควรทาบทามให้มารับงานแทนที่โซชาในครั้งนี้โดยกันนี้เรามาเริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันหลุยส์เอนริเก้ คุมสโมสรได้แต้มเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดเก้าศูนย์ จากทั้งหมด สามร้อยสิบสี่ เกม ปัจจุบันเป็นนายใหญ่ทีมชาติสเปน และเคยผ่านงานกุมบังเหียนทีมบาร์เซโลนา โรม่า และก็เชลตาปิโก้ แถมสร้างผลงานพาทีมกาตาลันคว้าทริปเปิลแชมป์ได้อีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการมีสตาร์ระดับพระกาฬทั้งเลโอเนลเมสซี่ เนย์ม่าร์ และก็หลุยส์ ซัวเรส อยู่ในสังกัดนั้นมีส่วนช่วยให้เอนริเก้หยิบสามแชมป์ได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่ปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าไม่ใช่งานที่ง่ายเลย ที่คนเป็นกุนซือจะเค้นฟอร์มดีที่สุดของนักเตะแบบปลายตัวนี้ออกมาได้ และจุดนี้เองที่หลายคนมองตรงกันว่าโซชานั้นขาดคุณสมบัติในด้านนี้ แม้จะไปได้ไม่ค่อยสวยกับทางโรม่าหลังผ่านงานคุมทีมบาซ่าชุดบี แต่ทางเอริเก้นั้นนำเอาประสบการณ์ที่ย่ำแย่ในกรุงโรมมาพัฒนากับทางเชลต้าได้สำเร็จ และมันก็ส่งผลให้เขาได้กุมบังเหียนทีมกระทิงดุหลังลุกจากเก้าอี้กุนซือทีมชุดใหญ่ของชินคัมนู ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากอย่างมหันต์ที่จะมีนายใหญ่คนใหม่นะฮะสร้างผลงานได้เทียบเท่ากับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาทิ้งเอาไว้ในครั้งนี้ พร้อมกันนี้เอริเก้ยังคุมทีมชาติสเปนได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน แม้จะยังไม่มีโทรฟี่ติดมือก็ตามที หลังพ่ายกับทางอิตาลีนะฮะด้วยการดวลลูกโทษในนัดชิงชนะเลิศศึกยูโร สองพันยี่สิบ แถมพ่ายต่อทางฝรั่งเศสอีกนัดในศึกชิงดำเนชั่นลีก จะมาคนที่สองก็จะเป็น โรเบโต มัชชินี คุมสโมสรได้แต้มเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ จากทั้งหมด ห้าร้อยแปด เกม โดยการได้แชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ กับทางอิตาลีนั้นทำให้มันโชเนี่ยเพิ่มบารมีมากยิ่งขึ้น หลังเคยประสบความสำเร็จกับทางแมนซิตี้ในทางบริมาก่อนนะ ในมุมมองของกองเชียร์ของทางแมนยูนั้น การแต่งตั้งมัชชินี่เนี่ยไม่สมควรอยู่ในความคิดของสโมสรเลย เนื่องจากเขาเคยทำงานให้กับทีมคู่แข่งคู่แค้นร่วมเมือง อย่างไรก็ดีอย่าลืมนะว่ากุนซือชาติมักกะโรนีมีประสบการณ์ไม่ด้อยไปกว่าใครเลย จากการที่เป็นบิ๊กบอสของหลายสโมสร ทั้งในประเทศและก็ต่างแดน ไม่ว่าจะเป็นฟิออเรนติน่า ลาซิโอ อินเตอร์มิลาน กาลาตาซาราย และก็เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ต่อความสำเร็จในระดับสโมสร มาชินีนั้นได้แชมป์เซเรียอา สามสมัยติดต่อกันกับทางงูใหญ่ ก่อนย้ายไปหยิบแชมป์ทางภารกิจ และก็ เอฟ เอ คัพกับทางเรือใบสีฟ้าในครั้งนี้ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นดิดิเย่เดชองคุมสโมสรได้แต้มเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ จากทั้งหมด สามร้อยเก้า เกม อาจจะไกลตัวไปและก็เป็นที่ชื่อที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะฮะ หากนำมาโยงกับทางแมนยูในครั้งนี้ แต่อย่างน้อยๆก็เชื่อกันว่าเดเด้เนี่ยจะอำลาตำแหน่งกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสในไม่ช้านี้ หลังจากเขายึดครองเก้าอี้ตัวนี้มานานตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และก็พาทีมเมืองน้ำหอมคว้าแชมป์โลก แชมป์เนชั่นลีก และเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ฉันใดก็ฉันนั้นไม่ใช่งานที่ง่ายเช่นเดียวกัน เดชองจะคุมซูเปอร์สตาร์ทีมเรเบอร์ อย่างปอล ป็อกบา คาริมเบนเซม่า อองตวนกริชมัน และก็เอ็มบัปเป้ ไม่ให้แตกแถว แต่เขาทำได้อย่างเยี่ยมอย่างไร้ที่ติเลยนะ ด้วยเหตุนี้เองผีแดงจึงน่าจะได้ประโยชน์จากการแต่งตั้งอดีตกองหลังเลือดน้ำหอมรายนี้ให้กุมบังเฉียนเนื่องจากเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับดาวเตะร่วมชาติอย่างทางราฟาเอลวารานและอองโตนี่มัสยานนอกเหนือไปจากจอมกลางจอมแฟชั่นจอมตัดผมพอบ้าๆกว่านั้นแต่หากจะวัดกันที่ความสำเร็จระดับสโมสรโดยช่องนั้นอาจจะมีไม่มากมายสักเท่าไหร่นักเนื่องจากเขาได้แชมป์เซเรียบีกับทางจูเวนตุส และก็ได้แชมป์ลีกเอิงกับทางบักเซ ในซีซั่น สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ก่อนที่เปเชนั้นจะบังอาจขึ้นมาผูกขาดความสำเร็จในครั้งนี้ และคนสุดท้ายก็จะเป็นหลุยส์ฟันเก่า คุมสโมสรได้แต้มเฉลี่ยต่อเกม สองจุดศูนย์ จากทั้งหมด หกร้อยเก้า เกม โดย แอล วี จี กลืนน้ำลายกลับมาคุมทีมชาติฮอลแลนด์เป็นคำรบที่สามแทนที่แฟรงค์เดอะบัวสถานที่เคยประกาศวางมืออย่างเป็นทางการไปแล้วหลังรับภาระกุมบังเฉียนแมนยูเป็นงานชิ้นสุดท้ายฉะนั้นหากโค้ชจอมเก่ารายนี้อาจจะหวนคืนสู่โอลด์แทฟฟอร์ดอีกรอบนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สามารถเป็นไปได้เช่นเดียวกันอาจถูกมองว่าเป็นกุนซือตกยุคแต่เท่าที่ผ่านมาฟันเก่าคนนี้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามกับทีมชั้นนำของทวีปยุโรปนะฮะทั้งได้แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันกับบาเยิร์นมิวนิกแชมป์ลีกดัชกับทางอาแซกอักมาและก็อาแจ็ครวมไปถึงแชมป์ลาลิกาสเปนกับทางบาร์เซโลนาจากดีกรีดังกล่าวนั้นส่งผลให้ฟันเก่าคนนี้ได้ลงเอยกับผีแดงซึ่งเขานำเอาสไตล์การครองบอลมาใช้ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหากแต่น่าเสียดายที่มันกลายเป็นความน่าเบื่อเนื่องจากเกมรุกของสโมสรไร้ซึ่งประสิทธิภาพในครั้งนี้นอกจากได้แต่ผ่านบอลไปมาแบบเบสิกเท่านั้นอย่างไรก็ตามฟันเกาก็กล้ามอบโอกาสให้กับดาวรุ่งอย่างที่เขาเป็นคนฉุดมาคับแรชฟอร์ดให้ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ท่ามกลางความประทับใจของแฟนบอลปีศาจแดงในยุคนั้นเอาเป็นว่าหากสาวกเรดอาร์มี่อยากจะเห็นทีมรักมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่เหนือกว่าคู่แข่งเหมือนในอดีตการฉุดฟันเกาคนนี้กลับมาคุมทีมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ควรจะพิจารณาไม่มากก็น้อยนี่ก็เป็นการพูดถึงสี่กุนซือนะผมที่ถ้าเกิดว่าแมนยูนั้นไม่ได้เป็นต้นโรเจอร์สี่คนนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมอีกครั้งก็เป็นได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อเผยแข้งผีตั้งคำถามกับทางนฤอมในเรื่องของดอนนี่ โดยเดลี่สตาร์รายงานมาว่าแข้งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นหลายคนตั้งคำถามกับทางนฤอมเรื่องโอกาสในการลงสนามของดอนนี่ฟันเดอร์บีกซึ่งอดีตมิดฟิลด์อาแจ็คออกสตาร์ตตัวจริงเพียงแค่สอง จากทั้งหมด สิบหก เกมในฤดูกาลนี้และก็ลงเล่นในเกมภารกิจแค่ สิบหก นาทีเท่านั้นกลายเป็นประเด็นในการพูดถึงอย่างต่อเนื่องที่เจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามมากมายนัก โดยจากการรายงานของสื่อแดงผู้ดีได้เผยแล้วว่าภายใต้สถานการณ์ที่ย่ำแย่ของสโมสรแข้งภายทีมหลายคนโดยเฉพาะระดับซีเนียร์ตั้งคำถามเป็นการส่วนตัวกับกุนซือชาวนอร์เวย์รายนี้ซึ่งการรายงานได้เผยว่าทางฟันเดอร์บิกเนี่ยยังคงมุ่งมั่นกับการซ้อมอย่างเต็มที่และทำได้ดีในระหว่างเตรียมความพร้อมอยู่เสมอในก่อนหน้านี้ทางเมอร์ไลออนก็ได้เผยมาว่ามีโอกาสที่ทางฟันเดอร์บิกคนนี้จะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หากกุนซือของทีมยังเป็นโซชา และก็ยังไม่ได้โอกาสในการลงเล่นต่อไป โดยมีหลายทีมที่สนใจดึงตัวเขาคนนี้ไปร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนนะแต่ผมเป็นว่างานนี้อนาคตของฟานเดอร์บิกนั้นเขาพร้อมที่จะเลือกทางเดินของตนเองแล้วต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปรวมข่าวแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงนะฮะ ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ